หนึ่งพัน บาทเนี่ยของที่อยู่ข้างในเนี่ยเกิน หนึ่งพัน แน่นอนกล่องใหญ่มากเลยว่ะอันนี้เย็บผ้าโอ้ยไม่ใช่เย็บผ้านี่เลย เฮ้ย โทรศัพท์เปล่าวะ อีพิมพ์อีพิมพ์เฮ้ย ได้ทอง ได้ทอง สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องสุ่มของพิมรี่พายกันนะครับอันนี้ เอฟ มากล่องสุ่มหนึ่งนะครับผมในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าอ่าข้างในนะครับมันจะคุ้มไหมก็เหมือนเราซื้อหวยเนาะอ่าเราซื้อหวยไป หนึ่งพัน บาทแต่ว่าอาจจะหมดเงินเลยแต่ว่าซื้อกล่องสุ่มแม่พิมรี่พายนะครับเขาบอกว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ยของที่อยู่ข้างในเนี่ยเกิน หนึ่งพัน แน่นอน เดี๋ยววันนี้แหละเราจะมาดูว่าเขาจะจับ อะไรใส่ในกล่องนี้นะครับ แต่ที่เด็ดๆเลยก็คือกล่องสุ่ม หนึ่งพัน บาทอ่ะ มันจะมีทองคำอยู่ข้างในแต่ว่าไม่ไม่ไม่ทุกกล่องนะครับ แต่อาจจะเป็นกล่องนี้ก็ได้ที่ได้ทองคำนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะเลยก่อนที่จะแกะนี่เราเช็คก่อนเผื่อข้างในนี้มันได้รางวัลใหญ่ <laughs> นี่ครับโอเคชื่อตรง นะครับเรียบร้อย มา เราจะได้รู้ความจริงสักที ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นถ้าพิมรี่พายให้โชคนี่สุดยอดเลยนะ หนึ่งพัน บาทแล้วได้ทองคำนี่สุดยอดเลยนะ นี่เพิ่งแกะเลยนะเนี่ยไม่ได้เตรียมอะไรเลยเนี่ยนี่เลย โอเค อืม มา อันนี้แอนนี่เลย อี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 โอ้ เฮ้ยมันเจอเจอทีแรกมันเจอนี่เลยเว้ย นี่เลยลังลัง ลังเลยนี่มา พิสูจน์กันเอาเอาชิ้นเล็กๆก่อนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแง้มดูก่อนมันมันมีอะไรบ้าง เอาเฮ้ย อันนี้กล่องใหญ่มากเลยว่ะ มันมีมันมีกล่องสุ่มอีกอันนึงเดี๋ยวเราชิ้นเล็กก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ยนี่ เอาชิ้นแรกชิ้นแรก อันนี้น่าจะเป็นมาม่าถ้วยร้อน ไม่ใช่ไม่ใช่ กระปุกกระปุก กระปุกไม่ใช่มาม่าถ้วยร้อนกระปุกกระปุก <laughs> โอเค ชิ้นแรกผ่านไป โอ้นี่นะครับ อันนี้เย็บผ้าโอ้ไม่ใช่เย็บผ้าอันนี้เอาไว้เอาไว้เย็บผ้าเออโอเค ไปใช้ใช้ประโยชน์ได้ดีเนี่ย ปึ๊บโอ้เฮ้ยมีเยอะว่ะ นี่เลย ไม้แขวนเสื้อเอ้ยแต่เขาคุณภาพดีนะ แข็งแข็ง อันนี้อ่ะ นี่เป็นอะไรวะเนี่ย อันนี้เป็นอ๋อกระดาษ คล้ายๆกระดาษทิชชู่ นี่นี่นี่ เราไปเรื่อยๆเราไปเรื่อยๆ อันนี้ก็กระดาษกระดาษเหมือนกัน นี่กระดาษกระดาษสามกล่องเลย นี่เลย เฮ้ย โทรศัพท์เปล่าวะ เอ๊ะอะไรวะเนี่ย เอ๊ะแกะก่อนแกะก่อนเฮ้ยทำไมมันมี อันนี้เยอะยังวะ อี นี่นี่นี่ อีพิมพ์อีพิมพ์ อีพิมพ์ให้อะไรมาวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ได้ทองสุดยอดเฮ้ยมันไม่หลอกเว้ยเจ มันให้ทอง <laughs> ได้ทองได้ทองเฮ้ยได้ทองจริงไหม เฮ้ย นี่นี่นี่ นี่นะครับ พิมรี่พายไม่หลอกนะครับโอ้ได้ทองจริงได้ทองจริง <laughs> สุดยอดสุดยอดเอาเอาดูดูดู เฮ้ย โอ้โห ทองคำ <laughs> นี่คือสุ่มครั้งแรกนะครับนี่ครับ พิมรี่พายส่งมาจากใจนะครับผมจากใจพิมรี่พายถึงเพื่อนรักนะครับแทนการขอบคุณที่สนับสนุนและให้กำลังใจเรานะครับผม โอ้ยกนิ้วให้พิมรี่พายเลยครับเอ้ยโอเค อุ้ยได้เมื่อกี้เมื่อกี้ได้ไปนี่นี่ไอออกมาสี่ห้าชิ้นแล้วพอดีไปเจอกล่องนี้พอดี
ยังมีต่อ
โอ้โหได้เป็นทองคำไปแล้ว นี่เลยเหลือเยอะนะนี่ เหลือเยอะเลยโอ้ยแต่ว่าโคตรคุ้มอ่ะ นี่เขามีให้ด้วยนะนี่นี่นี่ เขามีรายการมาให้ด้วย นี่ ทั้งหมดเนี่ย คือคือของที่เขานี่มาเขาเขาจะเขียนราคามาให้หมดเลย แล้วเราซื้อมา หนึ่งพัน บาทเนี่ยยี่สิบชิ้น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเก้า บาทแต่ว่าที่หลักๆเลย เราได้ทอง <laughs> เราได้ทอง <laughs> โอเคเอาดูดูดูต่อดูต่อเดี๋ยวเรามาดูไอ้ไอ้ชิ้นใหญ่ๆนะเจ นี่เลย นี่เลย นี่เลยปึ๊บนี่เลยเจ ปึ๊บ เฮ้ยนี่มันเป็น
หม้อหุงข้าวโอ้ถังขยะ
ไม่ใช่ ถังขยะเอ้ยกำลังอยากได้พอดีนี่นี่เปิดได้ด้วย โอ้ยมันออกไม่ได้ปะ
โอ้
นี่นะนี่นะ โอ้ได้ทองสั่นเลยใช่ไหม
สีสีชมพูด้วยครับ
<laughs> ได้ทองแล้วสั่นเลย โอเค ปึ๊บอันนี้ อาจจะเป็นทอง ครึ่งสลึง นะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงตอนท้ายนี่เลย นี่เป็นเป็นถังถังขยะเหยียบปุ๊บเปิดเลยโอเคเลยอะ เดี๋ยวนี่เลย นี่ครับ เอาทิ้งไป นี่ครับโอ้ยได้ไอ้ที่เย็บผ้าสองอัน เฮ้ยไอโฟนเปล่าวะเนี่ยนี่อะไรวะ เออนี่เป็นอะไร ไม่รู้เครื่องอะไรเครื่องเล่นเด็กมั้ง เครื่องเล่นเด็กใบพัดเด็ก เอ่อที่เย็บผ้าสามอันแล้ว นี่ครับ อันนี้กระติกน้ำกระติกน้ำโอเคแข็งแรง เออนี่นี่เลย ถ้วยร้อนโอ้โหอร่อยอร่อยรสเนี้ยเคยชิมแล้ว ถ้วยร้อนแม่อีพิมพ์นะครับนี่ เคยชิมแล้วโอ้ยกล่องนี้เยอะมาก อันนี้ โอ้นี่อันนี้ ถาดสวยสวยเฮ้ยถาดโดเรมอนเล่นเล่นเล่นตลกได้โอเคโอเค อันนี้กระติกกระติก เอากระติกใส่พวก เป๊ปซี่ อันนี้ โอเคหมดเลยไหนๆก็ไหนๆแล้ว นี่ เฮ้ยอันนี้อ๋อเป็นแมสเป็นแมส นี่ตะเกียบ แล้วก็ อันนี้ก็เป็น โอ้ขนมจีนน้ำยาป่าแม่อีพิมพ์เหมือนกันแม่พิมพ์ทำนะครับ อันนี้ เฮ้ยอันนี้เฮ้ยอันนี้อันนี้ก็โอเคเนี่ย เป็นกาดเป็นกาด ฟิง
<laughs>
โอเคโอเค เออได้อะได้อะเออคุ้มคุ้ม
คุ้มคุ้ม
โอเค เดี๋ยวเนี่ยนะครับ ทุกอย่างเราก็แกะออกมาหมดละ
โอ้
นี่เลย ตามรายการเขานะครับเขาจะมีรายการของเขาบอกอยู่แต่ว่า ถ้าเราแยกออกจากทองคำนะครับก็คือมันก็ค่อนข้างที่จะอ่าคุ้มอยู่ละของที่ได้มาก็ถือว่าใช้ประโยชน์ได้เลย นี่นะครับ หนึ่งพัน บาทเราเอฟมา หนึ่งพัน บาทแต่ว่าเขาก็เกินจำนวนก็อยู่ในเล้ง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทในมูลค่าของของนะครับ แต่หลักๆแล้วก็คือ นี่นะครับคือวันนี้ค่อนข้างที่จะโชคดี นี่ครับทองคำแม่พิมพ์ให้จริงเอออีพิมพ์ให้จริง นี่เลยไม่ได้โกหกนะครับขออ่าให้ดูอีกรอบนึง นี่นะครับ สร้อยคอทองคำหนักครึ่งสลึงนะครับ นี่ แล้วก็จะออกมาเป็นเส้นแบบนี้ ปกติก็เห็นเขาใส่แหวนใส่อะไรนะแต่ว่าเนี่ยครับ โอ้โห ได้ของจริงครับขอบคุณมากครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ก็ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ